สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าสบายดีตอนเที่ยงมื้อนี้ก็อากาศร้อนแดดแดดอบอ้าว
กินเทอละห้าสิบพัน
กำลังกินข้าวเที่ยง
สวัสดีจ้าค่ะมาได้กินข้าวแล้วกันจะค่ะข้าวเที่ยงจะค่ะก้อยกระ
สบายดีแม่
มื้อนี้
ปรอมค่ะ
ก้อยกระปอม
สบายดี
น้องฟ้าก็ออกมาตั้งแต่เช้าพู้น
เอา
ให้เขาบังให้เขา
ยอมกิน
อิหยังอันนั้นนะ หม่ำบ่
มั่มค่ะมั่ม
ปิ้งหม่ำอำมาลาซื้อหม่ำ
มั่มเสียจริงนะน้องนาง เอา ยอมกินมันแพง
มีหม่ำอาหารของเฮาก็สิมีหม่ำแล้วก็
มั่มเนื้อ
เอง
ก้อยกระป๋อมพ่อน้องเมยไปเยืองเมื่อคืนนี่
นี่เลย
กินกับผักกระโดนกับผักกาดหิน
ไปพ่อมึงนะ
มะเขือแล้วก็มักแตง
อันนี้มัมไม่ใช่มัมมัน
มือปลาตรงเอามา
ขอนแก่นเมืองพลนะคะบ่ำ นี่นะคะเมืองสองคอนเนี่ยจ้ะ
อันนี้อ่ะ
หม่ำมัน
มัม
ชื่อสวรรค์
บ่แซ่บเด้อ
หม่ำชีน
นี่นี่นี่อันนี้เอา แม่จับ
จะแม่นว่าแดดฮ้อนอู้มีฮอดบอนสิอยู่พี่น้องเอ้ย หัวใหม่หัวจี้ลวกล้นบ่อยากฮอดข้าวซะร้อยนะเมื่อวานนี่ก็บ่ได้กินข้าวเที่ยง
หนาวก็หนาวโพดหนาวโพ ฮ้อนก็ฮ้อนโพดฮ้อนโพ
อยากกินอะไรมันเย็นๆหรือว่าไปแช่น้ำ
เนาะอยากเย็นๆคือสิมีแฮง
โอ้ย
หล่อนก็กินน้ำแข็งสิคะ
น้ำ
นี่ไอ้ร้อยให้ไปแช่ครับ
วานเย็นกันยังบ่ได้ไปแช่
ถ้าจะมาไอ้แช่
ยืนตากแดดให้มันจบคลิปมายืนตากแดดอยู่แล้ว
สวัสดีท่านผู้ชม
<laughs> ไปหาเปลี่ยนบอลก็เด้อ
เดี๋ยวไพ่อยู่ เบิ่งเจ้าไพ่ให้อุ่นหายมา
ห่อนเด้
คือว่าค่าทั้งก็
บ่อยากฮอดข้าว
ที่จับงานบ่บ่กินบ่
บ่เผ็ดบ่แม่
ขอบ่อยากจังหน่อยก่อน
ก้อยกระปรอมค่ะ
กินก่อน ฟ้าเจ้ากินหยัง
มีแต่เพชรนะผม
กินหยังกับน้องทามนะ
ปิ้งมัม
กินมัม
ใส่ข้าวน้ำอย่ากินดิดอก
มัมมัม
ผักสดๆพี่น้องกระโดนต้องกินกับก้อยกระป๋อมหรือว่าก้อยไข่มดแดงมั้ย
ผักสดๆ มันเข้ากันเนาะ
เรื่องมาแลกกันเก็บผักขี้เหล็กมาเก็บ
อืมแซ่บบ่มา
ใส่ไข่มดแดงมาไข่
ใส่นาง
แกง
มดแดงใน
น้ำ
ผักขี้เหล็กใส่ไข่
ตู้ก็มี
ใส่นางไม่จี้กินเบิดละบ่
มดแดง ก้อยกระป๋อมคุณยายแบ่งเพราะเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้
ไม่บ่ใช้กินบัดก่อนบ่ดีชนะได้ไอ้เราแพ้
กินแล้วอ่ะอืม
มื้อนี้วันหยุดวันเสาร์ สาวันกับน้องเมยเนี่ยพากันไปดอง
เอาไปกับน้องเมยบ่ ค่อยออกมาพอดีเห็นรถโผล่นี่หนาเฮือน
อืม
เอาซุมนี่
ไปอีกแล้วบ่
เออเห็นรถแวบๆพอดีพ่อกันพอดีค่อยเลยบ่ฮู้ว่าบ่ได้เห็นว่าข้างในมีไผแน่
กับหมู่สวรรค์
สามสี่
อำลาแต่งหน้าให้แต่เช้า
เออเขามาผิดบ่
ดวง
แล้วเขามาขึ้นรถอยู่พี่บ่
ช่วยน้องว่า
ผมว่าจะว่ารถไป
แล้วบ่าวด้วยจ้ะ แบ่งไว้ให้เล่าเราบ่ทันมา
แรงคือบดไปเหรอ
โลนหายังโลนหายัง
แต่งคือมันว่ามันยันไปนั่งกินแต่งมันสิเย็นเย็นฮะเด้
แดดจนว่า จักสิไปอยู่ในสายออกฮ้อนออกลนพี่น้องเอ้ยพอหนาวก็หนาวโพดหนาว
ไป
ซอยจังมากเลย
โพ
มาเดียวนะ
ยายมาซอยไว้กับพากันไปนั่งกินจนเบิด
กินจนเบิดมักแตงก็ได้
ลงมาขนาดที่สองนี่ได้กับ
มันเย็นเลยเขาแช่ตู้แล้วมาซอยแล้วมันเย็น
อ้าวกูรถว่าจ้อยแล้วเขาขึ้นเบิด
กินแล้วมันแซ่บติเนาะมันฮ้อนนะนี่นะ
แช่เย็นมันเย็นแล้ว
ฮ้อนเอาบ่มีหม่องอยู่ได้อาบน้ำ
ลงมานี่ก็ว่าเบิดอีกแล้ว
อาบน้ำมาก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย
กูเลย
อำมาลาซื้ออันน่ะเด้อ
เพื่อนก็สิติดแอร์สิติดอะไรครับ
<laughs>
ผ้าก็ยังบ่มีค่ะมีแต่ฉันสิติดอยู่เฮือนในก่อนพุ่นล่ะค่ะ
อำมาลา
นี่ไงป้า
ซื้ออันนั้นนะมานอนลิ้นนะ ก็อ่างน้ำนะ ยาวๆนะมันฮ้อนนี่
อ่างน้ำกุซี่บ่คะ
ฮึ <laughs>
อ่างน้ำใหญ่ๆเนาะให้เด็กน้อยลงเนาะ
อ๋อสไลเดอร์น่ะนะเขาเอิ้นหยังเกาะ
ไม่ได้แดดก็ได้
อ่างน้ำนะ
เดี๋ยวเขาไปอยากเผาบ้าน
มันฮ้อน
อันจะเว้านะเฮ็ดอ้าง
ฮ้อนเอ้า
บดมือมันมาเอา
ไปใช้ทำ ไปกินน้ำปั่นไหม
ถ้าก็สิกินข้าวเช้า
อืมไปไป
น่า
เดี๋ยวเราบอกเองนี่
ดูไทยเลย
เป็นหวัดเป็นไอ
ที่ไหว
อืม เป็นไร
แฮะ
ข้อยกระป๋อมกินกับมักเผ็ดดิบ
อยากเอาไปเลย
ก็นางบ่ค่อยมากแล้วค่ะนางไม่กินค่ะแต่ว่าจำไปละข้าวหนึ่งกับคุณแม่
อ่านมาแล้ว
อืม
น้ำบ่กินนกกินกระป๋อม
ล็อกเนี่ย
อ่าเลยเฮ็ดงานมา เรืออ่านท้องอ่าน
บ่คิดอยากว่าเจ๊ดูอะไร
บดไหนมา
นางเป็นคนบ่กินมาแต่น้อย นก กระป๋อมมัน
เอาไป
กินจบดีกินยกเข่านะคันพวกกินแล้วออกไป
อืม
เดี๋ยวมาเล่น
น้องฟ้าอิ่ม
มูลมูลนิธิเลี้ยงเด็ก
อืม อืม
เข้าใจกินกินจบดี
อืมเรื่องนะ
เขาบอกว่า
เขาหายไปไหน
ถ้าว่ากันทางกระป๋อมน่ะกินแต่
ถ้ากินแล้ว
ฮะ
แต่เอียนหรือว่าปลาไหลน่ะบ่ได้กิน
ไอ้ซิมอนคอนชอบไปเหรอ
มาเง
งูเป็ดยังบ่กิน
เขาบ่อยู่ดอก
เอาป้า
ก็บ่อยู่บ่เห็นหน้า
ถ้ามันทำผิดเขาไปอยู่แล้วไป
ทำงาน
เสาร์อาทิตย์บ่เห็นหน้า
หายิงกระป๋อมสิมอนคอนไซอ่ะ
นะฮะเลาะ
ทำประจำ ผมงาน
เพราะว่าจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ไม่ว่าง
เขาโรงเรียน
พอสิ้นเดือนก็มารับเงินเดือน
ของเฮียน
ทำบายมะ
สบายมากยาย
สำบายมาก
ให้เขาสุดๆอยู่บ้านนั้น
ก็เป็นหนาเจเละเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เราชอบมันแล้ว
นางเสาแบะนางบ่
ตอนที่อยู่เถียง
เมื่อกี้มันช่วยเสียง
จะเหลือเมื่อบ้านก็พอแล้ว
ไปหาเถียง
เมื่อเต้นขึ้นเขาจังหวัดนี้ ก็อีกเขา
เด็ดๆตอนนี้กระป๋อมแห้งก็ออกลาย
ให้เขา ลองอะไรดิ
แถวแคมทางเขาเจ้าไปอันของ
ครึ่งไหน
ไปเลาะยิงบ่แป๊บไปยิงเหมือนได้บักหลาย
เป็นผัก ผักที่สองถึง
เอาเมื่อมันเลื่อนไปหาใบสีหมอนไปหายังมาแล้ว แบบเมื่อเพิ่งกระป๋อมนี่ช่องนี้โตอยู่ไปพ้นมัน
แม่
มือเอาไว้แม่
ผมกล้าตัว
มก
มันบ่พออันมกกันเลย
นึง ผมกล้าตัวนึง
เริ่มกับเลย
ผมผมก็แบบสามสิบ
มันน้อยแล้วเนาะก็ไปพ้นมัน
เรื่องนึงแบบ มันมีมือวันหยัง
แหมเด้อ
วันที่
เดือดหนาไม่หนาจี
วันนี้วันที่หยัง
ช่วงนี้แหละเดือนจมมีน้ำเมษาฮ้อน
วันที่เจ็ดเอาเขาจะให้ครู
ฮ้อนแห้ง
มันจะเดือนนะ
วันที่วันครูเขาเอา
ฮอดจนฮอดสงกรานต์พุ่น
ของกัน
ให้ครู
เดี๋ยวหลังสงกรานต์หน้าพ้นแล้ววัน
อันนั้นแม่เขาเอาไปให้ครู
อืมมาไปห้องน้ำ
เข้าฤดูหน้าฝนแล้ว
ไวอะดิเนาะ แป๊บเดียวสิฮอดยามลงในอีกแล้ว
ดูเดือนเดียวนะมันกำไป
วันที่เจ็ดตุลาใช่ไหมเนาะ
เขาโจกมานะ
กินกิน
บน
น้ำหัวตก
กินกับผักกระโดน งามมาเลย
กินเธออ่านลูกกินเธออ่าน
ใช่ไหม
เอ้าไป
เบิ่งซีเบิ่งหม่ำก่อน ข่อยบ่มักหม่ำจังได๋ หัวแซ่บกว่าเนาะ
แข็งหม่ำ แต่หม่ำมังพ้นแซ่บเพียงแซ่บ
ทางนั้นเขาก็เอิ้นหม่ำบ่ เฮ้ยฮ้อน
อาชุ เดี๋ยว เหนียวเย็นตา นะ มาลายนี่ก็ตาลูก
ฮ้อนกินข้าวบ่แซ่บ อยากกินน้ำเย็นๆกินแต่น้ำ
กินทำกินอิ่ม
กินว่าอาชู
มันบอกเขาบอก
พากันเมาแต่หมักแตงบ่ซองทำหมากก็บ่จัก
อ๋อ
หมดแล้วเดี๋ยวลงมาซอยไปเลย
ทางหมากที่หมาก
เอาค่ะ
ติดมือนะครับ
ไปหาเล่นห่มเด้อไปหาตากแดดเด้อมันให้แดด เผามันคือ
นั่นน่ะ
นี่น่ะ
ห่มกกบงเงาะแต่ห่ม
บ่มีหนผมชิอยู่
ผมเลยจะเข้าไปอยู่คนแล้วอย่ารวยอย่ารุ่นแบบนั้น เห็นหัวรัดไว้ แต่ที่นั่นพูดแล้วเป็นผู้สาดนอนอยู่ ผม
บ่แล้วจอทางออก
พวกอันอื่นนะมันมันมันไม่ใบอะ
กกยังว่าในคลองทางลงคลองอะนะ ใบมันหนาหนา
แต่ที่ยามแรกมาพี่น้องเอ้ย
ในตู้
กระดูกไม้ไม้ร่วงนะกระบุยหมองอยู่
โกโก้
กระยนสิบักสิมเบิร์ดนะคะ แห่ง ตายค่ะ
ตัดไม้จะตอกเลย มัน
มันตะพังคลอง เต็มตู้คลองในตู้
ชาวลอยรุ่นมากินข้าวกับน้ำ
ไม่
กิน
ไม่
<laughs>
อยากอยากไปเล่นน้ำแช่น้ำเย็น
ได้ครับไปนะ
เด็ดยังไปไปยันรวยวะ
เคี้ยวแล้วลงนะ
มันเย็นได้น้ำของ
เย็นหนาวจังไปแล้วขึ้นมากก็ฮ้อน
น้ำใช้
ไปอยู่ตามฮะต้องไปอยู่ตามโกโกไข่อันนั้นมันที่เย็น น้ำไหลไข่
เที่ยวประลานหิน
แช่น้
งมหอยกับกี้มาปีกเนาะ
มีในหมองหอยกับกี่กันเลย
เจ้ากระแป้งยังไม่อยู่มันยังไข่อยู่ค่ะ มันเป็นระเบิด
ไข่แล้วเขามากวนวันไข่
แดดแดดลมหลักกระแดดนี่ไปหาเก็บขี้ตกพี่น้อง เห็นขี้ตกก็เห็นป้าแม่ไปหาเก็บขี้ตก
แดดแดดไปชวนแม่ไปหาเก็บกี่โต
เงาตากแดดอีดอกแดดจนเป็นไห้หยิบๆพี่น้องเอ้ย
ว่านจะเก็บเงิน
เป็นไข่
แดด
นั่นล้างห้องน้ำก็เก็บไว้ ล้างห้องน้ำบ่ล้างห้องน้ำนะ
ไม่มีไว้วันเวลา
นั่นแล้วยายเราเก็บ
จับเพื่อเกิดมา
ทำปัด
เข้ากับปั้นนะ
ยายเราเก็บ
เราจะเมื่อเก็บไปเก็บจะทำฟัน
รีบจะบอกบอกว่าเด้อ
ค่า
บอกเป็นต้องยัง ต้องที่ไหนต้องยัง
แซ่บ
ชาบูเนอะ
ไปเบิ่งถ้าต้องเอาคุกนะเฮ้ยโตไปเบิ่งนี่ใช่ไหมถ้าที่นอนโตนั่นโอ้ยโตคุกนั่นได้ไปได้
ค่ะ
โตไป
น้อง
ข้างนอง
น้องเทิงพวก
เพิ่งเบิ่ง
แต่ต้นบักหันดิ
อืมต้นบักนั่นแหละแต่ก็ต้น
ฮ้อนเอาอยู่ฝั่งนั้นก็ฮ้อนอยู่บนพี่น้อง
ตกตกดอกเขียนว่านะ โอเค มันอย่างเดียวยังสี่
คนกดกบกับตัวลงแต่น้ำ
ก่อนยังสี่มันไปหา
น้องน้องเทิง
คนเข้มน้อง
ตกที่เก้าดิ
ใช่
น้องเทิงโพน
มาหาเงินเพลงสี่เล่นอยู่ข้างใน
ไปพอ มันตะพังซัดมันไปบ่ได้คนก็
อืม
ไปยังก็คือนำไปก็เอา สาม
เด็ดๆไปหายังเขียดบัดนี้พี่น้อง
เครียดหน่อยอ่ะ
เขียดน้อยนะคะบัดนี้ซ้ำสิออกค่ะมันห
เจ๊น้อย
แรงเอาเนี้ยเขียเด้อ
อนมันเอา สัตว์แบดไว้แล้วซูเป็นยังเขียด
ว่ามันขึ้น หกเอา มันจะมาจะมอง มันจะ
บัดตอนเที่ยงผัดบ่ค่อยกินข้าวแล้วบัดยามมื้อแลงผัดกินแซ่บได้บัด
หัวครับ
กินหลาย
ปกโคม
ยามมื้อแลง
ครับเย็น เมื่อวานนี่พักกันเริ่มกินข้าว
เด็ก
อืม
ไม่ไปได้กินข้าวเที่ยงว่า
เด็กมาผัด
ข้าวเที่ยงก็บ่ได้กิน
เย็นเนาะเด็กมาผัด หนาวหนาวเย็นเย็น
หนาวได้เลยตุ้มห่มได้ดึกๆ
เหาะนอนที่
ข้าวเช้าสลอยจนบ่าย มื้อนี้ก็ วานก็บ่ได้กินข้าวเที่ยง
มามาไอ้ก้อยกระป๋อม ก้อยกระปอมเจ้าค่ะ
ของมักเขาเลยได้ก้อยกระป๋อม
หาอยู่ห่มเด้อเขาโต
มักบ่พี่น้องผู้สาว
ตัวนางไม่กิน
หาอยู่
กินก้อยกระป๋อม
กระปอมนะคะนางไม่กินกระปอม
ห่ม
เฮ้ยอืม หนักเพชรยามนี่นะ
เฮ็ดมาแล้ว
เอาคนหูเด้อ อิ่มละ
ย้อยไปทาเรียนโทรมาวานนี้ บอกเราอยู่เราว่าเราจะมา
เราจะมาสู้ คุณยายก็สิไปปฏิบัติธรรมอีกเด้อ อยู่วัดอันขึ้นทำพระ บอนสลอยอันพาแม่ไปสิรดน้ำมื้อ
แต่บทวนดอกมาก่อน
จักมื้อก็แม่
ติดถูก
เจ็ดมื้อ
ติดมันไปหาคำ
ไปสิพามาบุญเด้มันปลาบุญ
พอดีพูดบ้านเฮาดิ
บุญบ้านวันที่สิบสองวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์สิมา
มาโรงเรียนเขาห่อขนม เดี๋ยวจะคืนเด้อ นะ โอ้ นี่
พี่น้องจ้าเมื่อนี้แกสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วสบายด
ใช่ ไปในได้สี่คืน
ี
สวัสดีเจ้าค่ะ
สบายดี
สบายดี